สิบ เอส สองพันสาม เจ สิบ ซึ่งสาบสูญไปกลับมาอีกด้วย สำหรับข้อมูลดวงจันทร์ที่พบใหม่ทั้ง สิบสอง ดวงนั้นมีรายงานว่ามีขนาดเล็กและมีวงโคจรกว้างมีคาบโคจรมากกว่า สามร้อยสี่สิบ วัน และมีมากถึง เก้า ดวงที่มีคาบโคจรเกิน ห้าร้อยห้าสิบ วันคาดว่าดวงจันทร์ที่มีวงโคจรกว้างนี้เป็นวัตถุต่างถิ่นที่พลัดเข้ามาใกล้แล้วถูกดาวพฤหัสบดีคว้าจับเข้ามาเป็นบริวาร ดังจะพบว่าบริวารเหล่านี้มีวงโคจรถอยหลังสวนทางกับทิศทางการหมุนรอบตัวเองของดาวพฤหัสบดี และมีขนาดเล็กซึ่งบริวารขนาดเล็กเหล่านี้อาจเป็นผลจากวัตถุขนาดใหญ่ที่ชนกับวัตถุอื่นแล้วแตกออกมาเป็นดวงเล็กดวงน้อยดวงจันทร์บริวารใหม่ทั้ง สิบสอง ดวงนั้นมีเพียงสามดวงที่มีวงโคจรเดินหน้าโคจรไปในทิศทางเดียวกับการหมุนรอบตัวเองของดาวพฤหัสบดี และมีวงโคจรไม่กว้างมากนักบริวารในกลุ่มนี้คาดว่าเป็นบริวารดั้งเดิมของดาวพฤหัสบดีการค้นหาบริวารที่มีวงโคจรแคบทำได้ยากกว่าพวกที่มีวงโคจ